ใครครับที่สนใจเติมเกมราคาถูกครับร้านนี้ไว้ใจได้ครับผู้ติดตามในหลักแสนเลยฮะเติมรวดเร็วทันใจไร้กังวลครับและรีวิวเนี่ยเพียบเลยฮะสนใจติดต่อเพจได้ที่MARU SHOPนะฮะใน Facebook นะฮะหรือว่าจะคลิก ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาบอกถึงเกมจะอัปเดตเวอร์ชันครับแล้วมีอะไรที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันบ้างครับทั้งหมดเลยฮะเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ ครั้งอย่างแรกครับอัปเดตไซส์นะครับพื้นที่ในการเก็บข้อมูลเนี่ย200ถึง300 เมกะไบต์นะฮะก็เตรียมพื้นที่กันไว้ได้เลยนะฮะแล้วก็แจกนักเตะฟรีๆ1คนครับก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยนะครับแล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในตามหลักฐานที่ผมแนบไว้เลยนะฮะมี3หน้านะฮะก็ไล่ดูกันได้เลยนะครับ นี่ฮะมีทัวร์มีอีเวนต์อะไรต่างๆครับใหม่ๆก็ลองอ่านกันดูนะครับเยอะเลยนะฮะนี่ฮะ มี3หน้านะฮะต่อมาฮะนักเตะที่คาดการณ์ว่าอาจจะมาครับในหลังเกมเปิดเนี่ยมีลิโอเนลเมสซี่ครับร่าง ของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะยังเดือดแน่นอนฮะ คนต่อมาฮะ เซกิโอรามอสจากราชันชุดขาวนะฮะในร่างราชันชุดขาวน่าจะเดือดแน่ๆครับสำหรับเซกิโอรามอสแล้วก็คนต่อมาครับ เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับในร่างของ FC บาร์เซโลนานะฮะอยากให้มาครับสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แล้วก็นี่ฮะคุโบะครับแม่ลูกรักของโคนามิอาจจะมาแน่ๆนะฮะสำหรับคุโบะแม่ช่วงนี้กำลังฟอร์มค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ต่อมาฮะเนย์มาร์ครับโอ้โหอยากให้มาอีกครับเนย์มาร์อาจจะมีร่างใหม่ๆมาครับสำหรับเนย์มาร์นะฮะเซ็นเอกสารเรียบร้อยครับแล้วก็ต่อมาฮะเป็นลูก้าโมดริชครับจากราชันชุดขาวนะฮะยังเดือดแน่นอนครับสำหรับลูก้าโมดริชแล้วก็คนสำคัญเลยฮะนี่ฮะการเลดเบลในร่างราชันชุดขาวนี่ถ้ามาจริงนี่ยังเดือดแน่ๆฮะใครๆหลายๆคนนี้น่าจะอยากได้นะครับแล้วก็นี่ฮะโทมัสมุลเลอร์ครับแหมในร่างหนุ่มๆนิดหนึ่งครับสำหรับโทมัสมุลเลอร์ตำแหน่ง SS ตันน่าจะ 97-98 นะฮะถ้ามาจริงครับ ส่วนนักเตะ eFootball Point ฮะที่จะสามารถแลกด้วย eFootball Point ได้ก็หน้าตาประมาณนี้ครับแล้วก็พวกนักเตะแพ็ค Epic ที่จะเข้ามาใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้ฮะ FC Barcelona ครับนี่ฮะโอ้โหยังเดือดแน่นอนฮะซามูเอลเอโต้ครับโรนัลดินโญ่ครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาแล้วก็นี่เลยฮะสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลครับโอลิกี้อะไรพวกนี้ เวนาดุมแล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหยังเดือดแน่นอนครับถ้ามาจริงเนี่ยชอบคนไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็กองกลางนี่ฮะ มิดฟิลด์ที่โคตรจะเก่งครับ3คนครับโลธามาเทอุส อันเนซิเนต้าแล้วก็ลอยคีนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พวกกิจกรรมอะไรที่แข่ง ชิง eFootball Point เนี่ยก็ยังมากันเรื่อยๆแน่นอนนะฮะนี่ฮะ ประมาณนี้เลยฮะสำหรับเดือนนี้นะครับ แล้วก็นักเตะแลกด้วย eFootball Point ครับมีกิจกรรมเล่นด้วย eFootball Point แล้วก็มีนักเตะ แลกด้วย eFootball Point ได้ด้วยนะฮะนี่ฮะ3คนนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับคนละ 5,000 เท่านั้นฮะชอบคนไหนครับเอเดนอาซาครับก็แจมเหมือนกันนะฮะ เอเดนอาซามีครับนี่ฮะคนนี้ก็น่าสนใจครับตำแหน่ง RMF ครับแล้วก็นี่เลยฮะ ชาโลบาครับจากเชลซีฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ